เมแม่โโตสตรีทอาร์ตมีอยู่ทุกบ่อนแท้หนึ่งในวัตถุประสงค์ที่คค่อยมาเมืองจอร์จทาวแห่งนี้นะก็คือเป็นเมืองที่นําเซอร์เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของเมืองผ่านการแต้มหูฟ้าพนังหรือว่าสตรีทอาร์ตนี้มาเท่านีนะค่อยกเ็เลยประพาทที่จะมาถ่ายหูก,กับสตรีทอาร์ที่มีอยู่ทุกซอกทุกมุมมีทั้งศิลปินในท้องที่และศิลปินในทั่วโลกเนาะที่พากันมาสร้างสรรค์ผลงานในเมืองจอร์จทาวแห่งนี้เนาะเหตุให้เมืองมีความแบบ l i ฟ e l ีมีความน่าหักซอฟโลงเนอเหตุท้าเปลี่ยนจากตึกที่มันแบบบมีแย่งนะให้กลายเป็นจุดถ่ายหูเป็นแลนดมาเนาะเพรา่ามันเป็นเรื่องที่ดีล่ายเนาะถ้าสมมุิว่าบ้านเฮาเหตุไดเนาะถ้าเพื่อได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมทั้งเมืองจอร์สทาวแห่งนี้หรือว่า เมืองมาลากากาอยลืมทายทอดในมุมมองของตัวเองความรู้สึกลวก็จินตนาการห่วมกับพื้นที่นี่เป็นแบบไดเนาะอย่าลืมแคปชั่นและก็ถ่ายรูและก็ลงโพสตลงในโซเชียลเนาะน่าจะกายเป็น<ม>คือมวนน่วขคณะมวนกับการแบบมามาถ่ายรูปก,กับป้าประนั่งแบบนี้นะอิมอกอินใจกับงานศิลปะที่สุดแล้วสบายดีตอนสาวปีนางมือทีซองเนาะมือนี้ค่อยกะ ได้มากินอาหารโลโก้เซนกันลิมซัมประมาณนี้เนาะเพราะว่าบ่อยกจะกินลา,นา่เนาะเธอนอนเมืองเก่าพระเจ้ารือเมืองจอ็อกสทาวน์นี่นะบอกอย่างหนึ่งคือมี่อนทายหูนะโคตรไร้เลยเนาะถ้าเพื่อมาเนะี่ยก็คือวิยะวิยะผ่านเลยทุกมุมทุกมอกทุกมุมทีม่ว่าแทบจะทายหูได้ทั้งหมดเลยเนาะะมีแต่มุมงามทางนั้นเลย เดินทางต่อยานไปต่อเนาะเพื่อที่จะไปปรนักกันมิวเซียมตอนนี้ก็เริ่มหอแเราเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวอลองมาวอเชิางอนปรนักคนปรนักกันนี่ก่อนว่าเขาจะมาแบบได้เนาะเรื่องของเรื่องก็คือเป็นันกลุมวัฒนธรรมที สาวจีนแผ่นดินใหญ่มาแต่งงานกับคนพื้นชินเนาะแล้วก็คนรุ่นเจเนอเรชันถัดไปก็คือพอง่งคนพลรณากาันเนาะลักษณะของคนพลรณากาันเป็นแบบหนลักษณะของคนพลรณอากาันก,ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนคนที่อวอวภาษาอางกิจไรกระยางฮักซาทำเนียมวัฒนธรรมแบบจีนดังเดิมไว้ก็คือจะวอาวอยู่ประมาณอยู่ซ่องภาษาก็คือทางภาษาจีน รากาทางภาษาอังกฤษนะั่ก็เลยจำเป็นตน้องะะเรียนซ่องภาษาและเรียนทั้งวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมไปพร้อมกันเมืองแม่จูโตโส,สตรีทอาร์ตมีอยู่ทุกบ่อนแท้ๆนี่ก็คือ,คอเฮาสมานมา่ายมูฟไดเลยเป็นยังนี่ว้าวบูลูปีแนงนี่เป็นเมือนแบบนี้เลยนี่งามบอสุดจติวันนี้จาวาตอนนี้ก็จาปิดปออ ตก็หน้าบอนอันไฮติกเกตบรมิวิ่งตัวนี้นะครับอันนี้เป็น,นอนันทนนเป็นอาร์ตเลนเนาะก็คือเป็นทนนสําหรับศิลป <Art> ์อาร์ตเลยเนาะในซ็อกของข้าเจ้าเนี่ยนะก็คือจะเป็นสตรีทอาร์ตแบบเป็นเฮือนเป็นอาร์เล่เข้าไปเลยเนาะเดียวสีห่ห้าเบิร์อันทางด้านล่างเนาะว่ามันยาวสาได้นี่เป็นช็อปที่แบบโคตรยาวเป็นตึกเดียวเลยเนะะาะราคามีอาคารหลายๆอาคารมันตกกันคนระับ

คล้ายๆคือเป็นอ่านแบบเ,เป็นเป็นเถือนที่ต่อกันแล้วมันยาวๆมาแบบนี้แล้วก็เพิ่นก็ได้ออกมาออกแบบให้มันเป็น,นแกลลี่อาร์ตเป็นบอลค่ายเครื่องเป็นบอลเฮดเบียข้องศิลปินเนาะสุดยอดเลยเนาะแล้วก็เป็นบอลอ่านหนังสือจังสียนะโอ้ยมักน้องเบิ่นเบิรเบิบหน้านอ้องเพื่อลักษณะที่มันยาวแบบนี้นะก็คือ,อยาวมาทางด้านล่างนี่ก็จะเป็นห้องครัวห้องอย่างต่างๆเก็บเครื่องเก็บข้องมาย่างต่างๆเนาะแล้วก็เป็นทีบอลที กับคนใสเนาะหรือว่าผู้ทดเบิงแยงบาน,นอยู่ทางล่างบานแาราคาจา้านก็คือจะอยู่ตึกทางด้านหน้าเนาะก็คือจะเป็นตึกใหญ่แล้วจะสวยงามเนาะนี่ทุกคนนี่คือหมุกเต็มนะฮะราคา850ร,รากัเท่าๆกับประมาณสองร้อยยูเอสดอลลาร์เนาะตกแต่งคนน่าเลยแบบมีกราฟฟิตี้มี graffiti, ม art, อาร์ตพนติ้งวอล คือมวนขนาดมวนกับการแบบมามา,มาถ่ายฮูกับฝ้ามานั่งแบบนี้นะอิ่มอ,อกอิ่มใจกับงานศิลปะที่สุดแล้วเบิ่งทางล่างเแาเนี่ยโห<ฮ>ศิลปินทานนี้<อ>น่าจะกายเป็นปากกาแบบส่วนนั้นก็คือเป็นผู้ชมเนาะบอบบ๊อบเนแย่งเนาะแต่วันนั้นได้เนาะแต่กาอาร์เดี๋ยวขอถ่ายูเซ็นทรัล์ไฟสเตชันคือตึกดับเบิลนั่นเองงามดี รู้สึกว่าเมืองค่อนข้างจะค่อนข้างจะซบสเสารลงไปในหนึ่งเพราะว่าเห็นตึกห้างค่อนข้างจะล่เลยก็เพราะในใจว่าเนาะอันก่อนหน้านี้ฮะนะมันจีแบ t r a ฟฟ i c ขนาดได้เนาะคนพุ่งพาดไล่ขนาดไหนเนาะเห็นด้จากมันหางไล่ไล่หล้วก็มีอันเขาใจปะบานหางเก่าในี่ยไว้ค่อนข้างจะปล่อยไลนะ่เนาะเมืองมรรกโลกเนาะมัน,น,นกนําลังเจอเจอปัญหาตัวน,นี้อยู่เนาะก,ก็คือเรื่องโครงการหักซาตึกค่อนข้างจะ แงล่ายเนือเจ้าว่ามันแมนตึกเก่าเพราะว่ามันการตกแต่งเนาะทางด้านหน้าเนาะมันต้องใส่สร้างที่มีฟี่มือโดยเฉพาะที่เป็นสร้างทแท้ๆนะนก,ก,ก็เลยเหตุให้มันเก่าก็เลยเหตุให้เมืองนีนะ้ตอนนี้นะค่อนข้างจะรู้สึกว่าห่างไปล่ายเนาะคนกาบบอดลายร่ายเมื่อวานนี้ก็าจะไปอย่างอยู่ตลาดใช้หน,น,น้าทาวเนาะก็คือปกติใช้หน้าทาวเหมือนกันมีคนแบบโอ้ ไล่แบบพุ่งพานแบบบ่อบอบานี้มาก็คือบแบบแทบจะบม่มีคนเลยแต่กับหูเเนาะว่าไทายปีนี้เนี่ยมันสิเป็นอะไรได้ก็อาจจะนักท่องเที่ยวก็อาจจะกลับมาเนาะเป,นเป็นห้างของเมืองเก่าในทั่วโลกยังไปยังมากคสิเจออะแม่ย่งแบบนี้นี่แหละก็คือ,คอทุกซอกทุกมุมน่าเที่ยวไปหมดเลยย่างเข้ามาน้าบานแบบนี้มีแต่ติดง,งา พี่นั่งบอลตองยานว่าบ่มีบอลถ่ายภูปคือทุกบอลคือสมัครถ่ายรูปได้แม่แฮปปี้สมัยกานโอ้ตส์ yes อุ้ยสตีดอาร์ตนี่งานมีแต่บอลถ่ายภูบอ่าโอเคอะไรนี่ก็ง้าง ประตูนี้ก็งา,งา,งาน,นเป็ปะตูน้ก็งดนตรีเปิดประตูไฮนานเทียนอูเทมโปอันนี้เป็นวัดไฮนานเนาะไปต่อไพร์กราวบาร์ฟูดชิลแล้วก็มิวสิคเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวเสียมานาัางทานนี่ ลงในหนึ่งนพอพว่าตึกมันคือกันเมืดแบบเป็นตึกเก่าแบบเรียนๆ,ๆๆกันเลยนะอันนี้รถลดไว้สำหรับนักท่องเที่ยวเนาะตอนนี้ซาโมกแล้วคืออนสุดมาเมืองนี้ก็ข้อแนะนำเนาะก็คือ เอาอย่างเนะาะถ้าเอาอย่างเนี่ยเาจะได้เห็นหล่ายสิ่งล่ายอย่างาในในตามถนนเลยเนาะแม้กระทังวิธีชีวิตอา,อาหารสตรีทอาร์ตสนับสาุนโดยสปอร์ตสถาปทพยากรรมเนาะท้องเมืองนี่เนะาะค่อยกำลังย่างไป Brew Mansion b นบล Mansion เนี่ยก็คือ ทรงตัวเลยเนาะก,ก็คือตึกมันจะเป็นสี่สีฟ้าเป็นสี่ฟ้าแบบฟ้าขามนะตึกที่ค่อนข้างจะดังล่ายสีพาสมเนาวะวามันงานสําได้นี่ฮอลแล้วบูแมนชั่นนี่ลืมเบิ่งเนาะเพราะว่าลืมเบิ่งเวลาตอนนี้ก็คือมันปิด เข้าเปิด11โมงคออ2โมงซึ่งเปิดเพียงแต่สร้างสมูทเท่านั้นเนาะก็คือคนละ25ลิงกิตประมาณ2 5 0บาทไทยเนาะฉะนั้นเธอนี้กระทือว่าอ่ามือนี้กระทือว่าลมเลวเนาะที่จะมาบลูแมนชันเดี๋ยวเมื่ออื่นสิกลับมา11โมงเพื่อให้ามาทันบลูแมนชันมาเบิ่งตึกอาคาร ตึกซีฟ่าเนาะมือเนกะกินแฮวแต่กะบโบเป็นยังเนาะพอยังมีหลายอย่างฮนะอเ,อองงเบิงอ่าต่อไปคือซีไปมังกาเนาะมังกาคือคือแตลมาจากัามะม่วแมงโก้เนาะซึ่งก็เป็นตึกอีกตึกหนึ่งที่มีความน่าสนใจเซนกันอย่างไปก็มีหานาหารลากไล่เนาะไล่แหง นี้สวยหนึ่งในวัตถุประสงค์ที่มาจ็อกสทาวแห่งนี้ก็คือค่อยสิมาเยี่ยมสมพิพิธภัณฑ์เพราะว่าพิาพิธภัณฑ์ทางน,นี้ค่อนข้างที่จะลากลายในพิพิธภัณฑ์หนึ่งที่อ่านค่อยตั้งใจที่จะมาก็คือเป็นอ่นานโบราณการมิเวเซียมเนาะเป็นย่างรงฝ่ายอันเทียนมิเวเซียมโบราณการเนาะจริงๆอ่นานโบราณการนี้เป็นเคสตัีหนึ่งที่ค่อยเคยได้เอามาเป็นอันตัวอย่างในการอนออกแบบพิพิธภัณฑ์ของค่อยในอัน ทีส่สิสคงคอยเนะาะวันนี้จะได้เห็นแบบพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันเป็นแบบได้กันแน่เนาะ